ดังนั้นการเชือดสัตว์พลีมันก็จะมีสองอย่างนั่นก็คือการกล่าวพระนามชื่อและเป้าหมาย เป้าหมายของเขาเพื่ออะไรประการแรกการกล่าวพระนามชื่อหมายถึงอิสติอานะห์การขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์หมายถึงว่าบิสมิลลาห์ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ คำว่าด้วยพระนามของอัลลอฮ์หมายถึงอานะมุสตะอีนุน บิอิสมิลลาห์ฉันขอความช่วยเหลือด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ คำว่าบีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบิสมิลลาห์คำว่าบะในที่นี้หมายถึง เมื่อเวลาเรากล่าวบิสมิลลาห์เชือดสัตว์พลีเนี่ยความหมายนี้เข้าใจว่ายังไงพี่น้อง นั่นก็คือ อัซบะฮ์มุตะบัรริกันวะมุสตะอีนันบิกุลลิอิสมิลลิลลาฮิญัลละวะอะลา คำว่าบิสมิลลาห์หมายถึงฉันขอเชือดสัตว์พลีเพื่อที่จะขอความสิริมงคลความจำเริญ และการช่วยเหลือด้วยกับพระนามชื่อทั้งหมดของอัลลอฮ์ เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่าอัลกอสดุเป้าหมายเขาเชือดเพื่ออะไรล่ะเป้าหมายของเขานั่นก็คือเพื่ออิบาดะห์ เพื่อที่จะสร้างความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเชือดของเขาการเจตนาของเขามันคืออิบาดะห์ ดังนั้นการที่เขาเจตนาในการสร้างความใกล้ชิดด้วยกับการเชือดเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประโยคที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันเป็นประโยคที่เกี่ยวข้องกับการอิบาดะห์ตะอัลลุกุนบินอูบูดียะห์ เป็นประโยคที่เกี่ยวข้องกับการอิบาดะห์ ส่วนในประโยคแรกตะอัลลุกุนบิรรูบูบียะห์การที่เราขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เนี่ยอยากถามว่าอิบาดะห์นี้อยู่ในรูปของเตาฮีดใดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือการขอความช่วยเหลือด้วยกับผู้ทรงอำนาจเพราะเนื่องจากว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างผู้ทรงบริหารเมื่อเวลาเราทำอิบาดะห์เนี่ยเราขอความช่วยเหลือให้อัลลอฮ์ทรงดลบันดาลใจให้เรานั้นมีพละกำลังในการประกอบ อิบาดะห์นี่คือความหมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เรามาดูคำพูดของท่านรอฟีอี ถือว่าเป็นนักวิชาการท่านหนึ่งที่อยู่ในสังกัดของมัซฮับของท่านอิหม่ามอัชชาฟีอีท่านได้กล่าวว่าวะลัมอันนะซับฮะลินมะบูด วะบิสมิฮีนาซิลุนมังซิละตุสสุญูดวะกุลลุวาฮิดินมินฮุมามินอันวาอิตตะซีมวัลอิบาดะห์ อัลมัคซูซะฮ์บิลลาห์อัลมัคซูซะฮ์บิลลาฮิตะอาลาอัลลซีฮุวัลมุสตะฮิกลินอิบาดะห์วะมันซะบะฮะลิฆอยริฮิมินฮะยาวานเอาญะมาดินกัสศอนัมอะลาวะจฮิตตะซีมวัลอิบาดะห์ลัมตะฮิลซะบีฮะตุฮู